สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุทธิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเกรเน่กราโนล่าครับเกรเน่ Plus Multi Grain Bar ครับวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อคู่ถูกกว่าจาก 24 บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ 18 บาทเท่านั้นนะครับ 2 ชิ้นมี 2 รสชาติให้เลือกนะครับมีรส Cookie and Cream แล้วก็รสช็อกโกแลตชิพนะครับหาซื้อได้แล้วตาม 7-Eleven ทุกสาขาครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ
เริ่มข่าวไซด์โค้งคลิปนี้ก็ต้องมาพูดถึงเกมไทยลีกนัด Friday Night กันหน่อยนะครับที่สนามธรรมศาสตร์รังสิตทรูแบงค็อกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงที่กำลังต้องการแต้มเพื่อไล่ล่าแชมป์ไทยลีกเจอกับระยอง FC ที่ต้องการแต้มเพื่อหนีตกชั้นนะครับเกมนี้ฝั่งของเจ้าบ้านทรูแบงค็อกถอยบาเซลเจราดี้มาเป็นกลางตัวรุกสลับกับชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์เล่นริมเส้นประสานงานกับริเจโรซิปโควิชแล้วก็มามุดเอดนะครับโดยวางมูเซนอากัสซานีเป็นไพ่เด็ดในมานั่งสำรองขณะที่ฝั่งระยองก็จัดตัวรุกเต็มสูบเลยครับทั้งลวินโมอองกับเรียวมาอิโตะปีกซ้ายขวานะครับประสานงานกับ 2 ตัวรุกอย่างอาทิตย์บุตรจินดาแล้วก็สเตนิโอจูเนียร์ครับเกมนี้เริ่มมากลายเป็นฝั่งระยองครับมาออกนำ2สกอร์แบบเซอร์ไพรส์จากลูกโหม่งของจอห์นแฮมินนาทีที่ 10 แล้วก็ลวินโมอองที่กระดกข้ามหัวปฏิวัติคำไหมเข้าไปนาทีที่ 28 นะครับแต่ฝั่ง BU ก็มาไล่ตีเสมอจากมมุดเอดที่เหมา 2 ประตูในนาทีที่ 34 แล้วก็ 58 จบลงด้วยสกอร์นี้นะครับเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมที่ True Bangkok เสียแต้มใหญ่อีกแล้วนะครับซึ่งเกมนี้หากพวกเขาชนะเนี่ยระยะห่างที่จะจี้บุรีรัมย์จะเหลือ 5 แต้มทันทีครับแต่ในเมื่อเกมนี้พวกเขาปิดเกมไม่ลงทั้งที่จังหวะยิงเยอะกว่าแล้วเนี่ยเรื่องนี้ก็โทษใครไม่ได้นะครับนอกจากตัวเองครับซึ่งฝั่งของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือของฝั่งเจ้าบ้านเองก็พยายามปรับหมากแล้วนะครับแต่มันเหมือนเกมนี้เนี่ยไม่ใช่วันของพวกเขาเลยครับเพราะอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้พวกเขามีจังหวะจบเยอะมากนะครับ29 ครั้งตรงกรอบ 9 ครั้ง ซึ่ง 9 ครั้งเนี่ยถ้าเปลี่ยนเพิ่มมาเป็น 1-2 ประตู แต่ก็ต้องยอมใจกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับนายทวารทีมเยือนในเกมนี้ที่โชว์ฟอร์มเซฟเป็นระวิงและช่วยเซฟแต้มให้ฝั่งผู้มาเยือนไม่แพ้ในเกมนี้ครับซึ่งพอผลเกมจบลงแบบนี้ทั้งโค้ชแบนผู้เล่นในทีมรวมถึงแฟนบอลของทีมแล้วก็แฟนบอลเฉพาะกิจเนี่ยก็คงเซ็งไม่น้อยนะครับเพราะในวันที่จ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์พลาดให้แต่พวกเขาดันฉกฉวยโอกาสไม่ได้นะครับจะว่าไปก็คล้ายๆบอลต่างประเทศอย่างทีมอาร์เซนอลเหมือนกันนะครับที่ในฤดูกาลนี้เนี่ยมีโอกาสพลิกมานำลิเวอร์พูลในวันที่พลาดแต่ก็ดันโยนทิ้งโอกาสนั้นไปซะดื้อๆนะครับซึ่งเอาเข้าจริงๆเนี่ยซีซั่นนี้ True Bangkok ก็มีโอกาสจี้ฝั่งบุรีรัมย์ได้เยอะมากๆแล้วนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็2เกมที่พวกเขาน่าจะเปลี่ยนเป็น3แต้มทั้งอย่างเกมล่าสุดที่เปิดบ้านเสมอระยองและเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอกับนครราชสีมาแบบไร้สกอร์ใน matchday ที่ 6 ซึ่งฝั่งของบุรีรัมย์เองก็พลาดในช่วงเวลาเดียวกันทั้งการเสมอกับการท่าเรือในเลกแรกแล้วก็แพ้การท่าเรือในเลกที่ 2 ซึ่งเป็นเกมที่ทีมใหญ่เนี่ยช่วยตัดแต้มให้แล้วนะครับนี่ยังไม่รวมถึงช่วงเวลาที่บุรีรัมย์มีเลื่อนโปรแกรมแข่งบอลถ้วยเอเชียแต่ฝั่งของ True Bangkok ไม่ได้เลื่อนแล้วก็ยังมีเกมที่เก็บแต้มไม่ได้อีกนะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ย4แต้มที่หล่นไป หากเปลี่ยนผลเป็นชนะได้เกมของพวกเขาจะเปลี่ยนทันทีนะครับเพราะพวกเขาจะเปลี่ยนการโดนทิ้ง7คะแนนมาเป็นจี้บุรีรัมย์เหลือเพียงแค่3คะแนนเท่านั้นครับซึ่งจะทำให้สถานการณ์ความกดดันต่างๆจะย้อนไปหาบุรีรัมย์ที่ต้องรับศึกหลายทางนะครับยิ่งพวกเขาเคยมีบทเรียนมาแล้วจากซีซั่นก่อนๆเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเจ็บนี้ไม่จำนะครับและกลายเป็นว่าผลของ True Bangkok ทำได้แค่เสมอก็ทำให้ระยะห่างเนี่ยหนีที่7คะแนนนะครับเพราะฉะนั้นจากสถานการณ์นะครับความกดดันที่โค้ชแบนอาจจะเคยบอกว่าไม่ได้กดดันผู้เล่นเนี่ยผมเชื่อลึกๆนะครับว่าระดับทีมใหญ่อย่าง True Bangkok สถานการณ์ที่ใกล้เคียงการลุ้นแชมป์ไทยลีกไม่ได้มีบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะกับบุรีรัมย์ที่รู้ๆกันดีนะครับว่าเมื่อไหร่ที่พวกเขานำหัวตารางแล้วเนี่ยก็แทบไม่เปิดโอกาสให้ผู้ท้าชิงเข้ามาแทรกกลางได้ครับฉะนั้นแล้วในอีก9เกมจากนี้นะครับก็ต้องพยายามสู้ถึงที่สุดนะครับสำหรับของ True Bangkok United ในการลุ้นแชมป์ไทยลีกให้ได้แม้ว่าจะเป็นงานที่ไม่ง่ายก็ตามนะครับขณะเดียวกันในเกมนี้ก็มีประตูที่น่าสนใจนะครับอย่างประตูตีไข่แตกของฝั่ง BU ก็มาจากการทุ่มไกลของปราธมาอาหารแบ็กซ้ายตัวเก่งที่ย้ายมาร่วมทีมในเลกที่2นะครับต้องยอมรับว่าการที่โค้ชแบนให้โอกาสเจ้าตัวลงสนามเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับโดยเฉพาะการมีส่วนร่วมกับประตูในหลายๆเกมซึ่งเกมนี้ประตูของฝั่ง BU ก็ตั้งต้นมาจากลูกทุ่มไกลพอเห็นภาพนี้ก็นึกถึงลอรี่ดีแลบกองกลางจอมทุ่มไกลของสโต๊กซิตี้ในยุคหนึ่งเลยนะครับที่ทำให้ลูกทุ่มไกลเนี่ยกลายเป็นทีเด็ดทีขาดของทีมในยุคหนึ่งแต่สิ่งที่ดูเหมือนว่าอาหารเนี่ยยังต้องเร่งฟอร์มตัวเองมากกว่านี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องของการเล่นร่วมกับทีมที่บางจังหวะยังดีเลย์อยู่บ้างจังหวะการเล่นยังดูไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่ซึ่งเรื่องนี้ตัวเขาเองก็ต้องเร่งปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็ระบบของโค้ชแบนให้ได้ซึ่งถ้าเขาปรับตรงนี้ได้บอกได้คำเดียวเลยครับว่า True Bangkok จะน่ากลัวกว่านี้อีกครับตัดภาพมาที่ฝั่งของระยองนะครับก็ยังคงมีปัญหาเดิมๆครับเป็นอีกเกมที่นำคู่แข่งไปก่อนแต่ไม่สามารถรักษาผลสกอร์ไว้ได้เกมรับมีเป๋เห็นตลอดเมื่อเจอเกมรุกบุกกดดันนะครับยังดีที่ยังเก็บแต้มติดมือกลับบ้านไปได้นี่คือการบ้านข้อใหญ่สำหรับโค้ชโบจักรพันธ์ปั่นปีและทีมงานที่ต้องขันเกมรับให้แน่นหนากว่านี้นะครับไม่อย่างนั้นการดิ้นรนหนีตกชั้นคงเหนื่อยหนักแน่นอนและอีกคนที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือกรกฎพิพัฒน์นัดดานะครับที่โชว์ฟอร์มเป็นพระเอกในเกมนี้ครับเซฟลูกยิงทุกรูปแบบแม้แต่จังหวะโหม่งเผาขนของมูเซนอากาซานีก็ยังใช้เท้าป้องกันไว้ได้และการออกบอลของเขาก็ทำให้ทีมได้เปรียบหลายครั้งด้วยนะครับผมเลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยถึงเรียกตัวไปเล่นทีมชาติอยู่บ่อยๆในช่วงหลังเกมนี้จึงน่าจะเป็นคำตอบได้ดีนะครับสำหรับมาตรฐานของกรกฎที่พิสูจน์ในระดับหนึ่งแล้วนะครับว่าเขาคือยอดผู้รักษาประตูคนหนึ่งในไทยลีกและทีมชาติไทยครับต่อกันที่อาการบาดเจ็บของธีราทร บุญมาทันดาวเตะตัวเก่งของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับซึ่งทำเอาแฟนบอลปราสาทสายฟ้าใจตกลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยครับหลังเห็นภาพของเขาเนี่ยโดนหามออกจากสนามในเกมช้อปปี้ครับเอาชนะกัวลาลัมเปอร์ซิตี้ 1-0 นะครับความคืบหน้าล่าสุดครับธีราทรเตรียมเข้ารับการสแกน MRI ในวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์นี้แล้วนะครับเหตุผลที่ธีราทรไม่ถูกส่งตัวเข้าสแกนทันทีหลังเกิดเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่าหัวเข่าของเขาบวมเกินกว่าที่เครื่องของ MRI จะสแกนแล้วก็วินิจฉัยได้นะครับทำให้ต้องรอให้อาการบวมลดน้อยลงก่อนก็จริงอยู่นะครับว่าการขาดธีราทรจะไม่กระทบกับเกม ACL Elite ที่มีโปรแกรมดวลกับ 2 ทีมจากเกาหลีใต้นะครับอย่างอุลซานฮุนไดแล้วก็กวางจู FC เพราะเขาติดโทษแบนอยู่นะครับซึ่งบุรีรัมย์ก็เตรียมแท็กติกที่ไม่มีธีราทรไว้รออยู่แล้วนะครับจุดนี้ก็ต้องชมบุรีรัมย์เลยนะครับที่อ่านสถานการณ์ขาดวางแผนเตรียมการมาเป็นอย่างดีขอเลื่อนเกมไทยลีกกับ PT ประจวบ FC ไปแข่งก่อนทำให้พวกเขามีเวลาเตรียมตัวสำหรับสู้ศึก ACL Elite อย่างเต็มที่นะครับกว่าจะกลับมาแข่งไทยลีกอีกครั้งก็ต้องถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์หรือในอีก 15 วันข้างหน้าซึ่งมีโปรแกรมพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับซึ่ง gap ระหว่างนี้มันมาพอเหมาะพอเจาะกับช่วงที่ธีราทรเจ็บพอดีครับทำให้เขามีเวลาฟื้นฟูร่างกายอีกครึ่งเดือนเลยนะครับมองในแง่ดีการไม่มีธีราทรมันก็เป็นเหมือนการเปิดโอกาสให้กับนักเตะคนอื่นได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทในสนามมากขึ้นนะครับคนที่เห็นชัดๆเลยก็คือพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลซึ่งยกระดับฟอร์มการเล่นของเขาขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดในช่วงครึ่งหลังของเกมกับกัวลาลัมเปอร์นะครับพิธิวัฒน์ทำหน้าที่แทนธีราทรได้ไม่ขี้เหร่เลยครับนอกจากความแข็งแรงของร่างกายพลังขับเคลื่อนแดนกลางแล้วพิธิวัฒน์ยังแสดงให้เห็นถึง vision ในการจ่ายบอลทั้งการวางบอลยาวจ่ายบอลแนวลึกหรือแม้แต่ส่งบอลเข้าในพื้นที่สุดท้ายนะครับซึ่งได้ฟอร์มแบบนี้ไม่แน่ว่าพิธิวัฒน์อาจจะถูกเลือกให้ลงจับคู่กับโกรันคาวซิตในเกม ACL ก็เป็นได้นะครับหรือไม่เราก็อาจจะได้เห็นฟอร์มของแข้งใหม่อย่างปีเตอร์ซูนมิดฟิลด์ชาวออสเตรียที่เข้ามาในช่วงเลกที่2นะครับอย่างไรก็ตามครับการที่บุรีรัมย์ขาดธีราทรยังไงก็ส่งผลต่อทีมนะครับถือเป็นความเสียหายเลยก็ว่าได้เพราะเขาถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของทีมเป็นผู้นำทั้งในและนอกสนามและเป็นนักเตะปรากฏการณ์ของบอลไทยนะครับอายุอานามปาไป 35 ปีแล้วแต่เขายังเล่นได้เนียนตากลายเป็นกองกลางเต็มตัวเลยครับซึ่งเป็นผลมาจากการที่เขาดูแลตัวเองที่ดีมากนะครับมีวินัยทั้งเรื่องของการกินและการออกกำลังกายสูงมากทำให้เราแทบจะไม่เคยเห็นเขาได้รับบาดเจ็บยาวๆเลยนะครับถือเป็นตัวอย่างที่เด็กรุ่นใหม่ควรทำตามเลยนะครับน้องๆอย่าไปโฟกัสแค่การเล่นในสนามของธีราทรเท่านั้นแต่สิ่งที่ควรโฟกัสมากกว่านี้คือการใช้ชีวิตอย่างมืออาชีพนอกสนามของเขาครับถ้าน้องๆทำได้ก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในอาชีพนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลยก็คืออาการบาดเจ็บข้อเท้าและหัวเข่าของนักฟุตบอลถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับยิ่งคุณอายุมากเท่าไหร่ความเสี่ยงก็ยิ่งมีเพิ่มขึ้นซึ่งผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่อุ้มเนี่ยหายกลับมาไวๆนะครับขอให้ผลสแกน MRI ออกมาดีและกลับมาวาดลวดลายในสนามให้พวกเราได้ดูกันอีกครั้งนะครับมาต่อกันที่เรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างฉัตรชัย บุตรพรมกันบ้างนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าเจ้าบอยทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับนับตั้งแต่ย้ายมาเฝ้าเสาให้กับปราสาทสายฟ้าในเลกที่ 2 ลงสนามไปแล้ว 4 เกมครับพร้อมทำสถิติเก็บ 4 คลีนชีทยังไม่เสียประตูให้ใครแม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับฉัตรชัยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าวัย 38 ปีเป็นเพียงตัวเลขครับเขายังรักษามาตรฐานการเล่นในระดับสูงไว้ได้ลูกประสบการณ์ของเขาช่วยเกมรับของบุรีรัมย์ได้เยอะมากและยังมีทีเด็ดในเรื่องของการใช้เท้าจ่ายบอลที่ชำนาญและแม่นยำทำให้เกมบิวอัพของบุรีรัมย์ดูลื่นไหลครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าการออกบอลของเขาทำให้ทีมอยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบบ่อยมากขณะที่เราเนี่ยเป็นคนดูยังเห็นเลยนะครับมีเหรอครับที่คนที่อยู่ใกล้ชิดอย่างออสมาลอสที่เป็นโค้ชและคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรจะมองไม่เห็นครับซึ่งนี่คือเหตุผลที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จัดการจับฉัตรชัยต่อสัญญาออกไปอีก 2 ปีแล้วนะครับเพื่อเป็นรางวัลตอบแทนผลงานที่ยอดเยี่ยมของเขาคือเรื่องนี้เนี่ยเปิดเผยผ่านรายการของป้าต่ายสายฮานะครับทาง YouTube ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดถ้าใครชื่นชอบนักเตะบุรีรัมย์อยากเห็นมุมผ่อนคลายสบายๆนอกสนามของนักเตะและคนในทีมเนี่ยผมแนะนำเลยครับคุณห้ามพลาดรายการป้าต่ายสายฮาเด็ดขาดเลยนะครับและจะได้รับเสียงหัวเราะกลับมาอย่างแน่นอนครับสามารถกดเข้าไปดูได้กับ Subscribe กันได้ที่ YouTube ของสโมสรบุรีรัมย์นะครับปิดท้ายกันที่เรื่องราวของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับอย่างที่เรารู้กันครับว่าสไตล์การทำทีมของเมืองทองเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากที่เคยรุ่งเรืองมีกำลังจ่ายอยากได้ซูเปอร์สตาร์คนไหนก็ใช้เงินซื้อมาแต่ตอนนี้เมืองทองไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มแบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับงบประมาณการทำทีมของพวกเขาไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อนทำให้ต้องเปลี่ยนวิธีการทำฟุตบอลไปด้วยนะครับตอนนี้เมืองทองเน้นพึ่งนักเตะเท่าที่มีครับเน้นสร้างเด็กหันมาโฟกัสกับการปั้นเด็กในอะคาเดมี่เป็นหลักใครมีแววก็ดันขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่อย่างผู้เล่นชุดปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าเป็นผลผลิตมาจากอะคาเดมี่ของทีมแทบทั้งนั้นเลยนะครับทั้งคคนะ คำยกทรงวุฒิไคร่ครวญพิชาอุทราและก็ปรเมศอาจวิไลนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงคคนะ คำยกครับกองกลางอนาคตไกลของเมืองทองยูไนเต็ดกันบ้างนะครับซึ่งยกระดับตัวเองขึ้นมาเป็น key man ของทีมในฤดูกาลนี้จนมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ไปแล้วนะครับผลงาน 7 ประตูกับ 6 แอสซิสต์จาก 28 เกมในทุกรายการการันตีความยอดเยี่ยมของเขาได้เป็นอย่างดีครับล่าสุดผมได้รับข้อมูลมานะครับว่าคคนะ คำยกจะได้ไปฝึกวิชาลูกหนังกับอุระวะเรดไดมอนด์ทีมพันธมิตรของเมืองทองยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในข้อตกลงระหว่างสโมสรปีก่อนถ้าใครจำกันได้นะครับเมืองทองเคยส่งเอกนิษฐ์ปัญญาวิรเทพป้อมพันธ์และก็เจริญศักดิ์วงกรไปฝึกกับอุระวะมาแล้วนะครับและเอกนิษฐ์ก็ทำผลงานเข้าตาสตาฟของอุระวะจนได้ไปเล่นที่นั่นด้วยสัญญายืมตัวถึง 18 เดือนเลยนะครับคราวนี้จะเป็นโอกาสของคคนะบ้างครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเด็กคนนี้สุดยอดจริงๆครับเขาคือ wonderkid ของวงการบอลไทยยุคนี้และด้วยวัยเพียง 20 ปีเขาจะเก่งขึ้นไปกว่านี้แน่นอนนะครับยังมีเวลาพัฒนาฝีเท้าอีกเยอะเลยคคนะถือว่าเป็นกองกลางสมัยใหม่ที่เล่นในแทบทุกตำแหน่งในแดนกลางนะครับทั้งเบอร์ 10 เบอร์ 8 และก็เบอร์ 6 ถึงแม้ว่ารูปร่างจะเล็กแต่มันถูกทดแทนด้วยเทคนิคขั้นสูงมีความเข้าใจเกมเกินวัยครับและจบสกอร์ได้ทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวาทำให้ผมนึกถึงกองกลางสเปนอย่างกาบี้หรือว่าเปดรี้เลยนะครับพอพูดมาแบบนี้ผมก็อดนึกถึงฤดูกาลแรกที่คคนะก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของเมืองทองไม่ได้นะครับตอนนั้นเขายังอายุไม่เต็ม 19 ด้วยซ้ำแต่ได้ขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดของเมืองไทยแล้วนะครับหนึ่งในเกมที่อยู่ในความทรงจำของผมก็คือเกมรีโวคัพรอบ 16 ทีมที่เมืองทองพบกับบุรีรัมย์นะครับวันนั้นเนี่ยคคนะโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจมากๆครับทั้งที่เป็นเด็กใหม่แต่เขาไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีของนักเตะบุรีรัมย์เลยนะครับกล้าเล่นกล้าลุยกล้าปั่นกับรุ่นพี่จากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีอย่างธีราทรด้วยนะครับถือเป็นเกมแจ้งเกิดที่ทำให้เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของกิเลนผยองอย่างทุกวันนี้เลยครับคคนะ คำยกจึงเป็นนักเตะที่น่าจับตามองจริงๆครับและการที่เขาได้ไปเจอกับฟุตบอลระดับสูงและเรียนรู้การฝึกแบบมืออาชีพกับอุระวะเรดไดมอนด์จะทำให้เขาได้รู้เลเวลของตัวเองและกลับมาพัฒนาส่วนที่ยังขาดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาทำผลงานในการซ้อมดีขึ้นมาก็มีโอกาสจะเจริญรอยตามเอกนิษฐ์ปัญญาก็เป็นไปได้นะครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากเพราะญี่ปุ่นมีกองกลางแบบเขาเยอะมากครับการแข่งขันในตำแหน่งนี้จึงมีสูงเพราะฉะนั้นนะครับผมก็ขอเอาใจช่วยให้น้องซีโฟเนี่ยทำให้เต็มที่กับโอกาสในครั้งนี้แล้วกันนะครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกรเน่กราโนล่าเกรเน่ Plus Multi Grain Bar นะครับ2รสชาตินี้นะครับตอนนี้เหลือแค่18 บาทเท่านั้นจากปกติ24 บาทมีโปรโมชั่นถึงวันที่23 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับก็หาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ